สบายดี LT Vision ชูศักยภาพบึงกาฬเชื่อมโยงขนส่งไทย ลาว เวียดนาม นายดนัยเรืองสอนผู้อำนวยการสำนักบริหารโครงการระหว่างประเทศกรมทางหลวงได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซวงเงิน สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทครับว่าภาพรวมความคืบหน้าได้มีการก่อสร้างไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยแบ่งการก่อสร้างฝั่งประเทศออกเป็น สาม ส่วนก็คือ ส่วนที่หนึ่ง งานก่อสร้างถนนฝั่งไทย วงเงิน แปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เริ่มต้นสัญญาวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญาวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้มีความคืบหน้าแล้ว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นายดนัยได้เปิดเผยต่อครับว่าส่วนที่สอง งานก่อสร้างถนนฝั่งไทยและด่านพรมแดนฝั่งไทย วงเงิน แปดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท เริ่มสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญาวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความคืบหน้า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่สาม งานสะพานข้ามแม่น้ำโขงฝั่งไทย รวมงานปรับปรุงสี่แยกทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งสอง และลานอเนกประสงค์ใต้สะพาน วงเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เริ่มต้นสัญญาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นสุดสัญญาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความคืบหน้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฝั่งสปป.ลาว สิ้นสุดสัญญาวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความคืบหน้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฝั่งสปป.ลาวแบ่งการก่อสร้างออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกระยะทาง ศูนย์จุดห้าสามห้า กิโลเมตร วงเงิน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท เริ่มต้นสัญญาเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุดสัญญาวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความคืบหน้า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สอง คืองานถนนและด่านพรมแดนฝั่งสปป.ลาว ระยะทาง สองจุดแปดหก กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท มีความคืบหน้าไปแล้ว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นายสมจิตสุภาสิทธิ์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงบึงกาฬได้เปิดเผยครับ ว่าหากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬบริคำไซสำเร็จ จะเพิ่มศักยภาพด้านการขนส่งจากประเทศไทยไปยังฝั่งลาว และเชื่อมโยงไปยังเวียดนาม และในอนาคตครับ จะส่งเสริมไปได้ถึงจีนตอนใต้ โดยการขนส่งไปเวียดนาม ผ่านทางสะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดบึงกาฬถือว่าใกล้ที่สุดระยะทาง สองร้อย กว่ากิโลเมตร ส่วนจังหวัดใกล้เคียงที่ได้รับอานิสงส์มากที่สุด ก็คือจังหวัดอุดรธานี เพราะในอนาคตจะมีเส้นทางตัดใหม่อุดรบึงกาฬสามารถย่นระยะเวลาการเดินทางเดิมได้ถึง ห้าสิบ กว่ากิโลเมตร โดยที่ไม่ต้องไปที่หนองคาย ทำให้การขนส่งในภาคอีสานตอนกลาง สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เลย จากเดิมการขนส่งจะต้องเดินทางเส้นทางถนนหมายเลข สองหนึ่งสอง อย่างเดียว คือไปที่นครพนม หนองคาย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้ จะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่บึงกาฬและใกล้เคียงดีขึ้น แนวโน้มราคาที่ดินขณะนี้เริ่มสูงขึ้น และจังหวัดบึงกาฬในอนาคตก็มีแนวทางเปิดเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษด้วย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี